ตื่นสักทีก็จะตื่นโอ๊ยตีห้าแล้วว่ะทำไงดี อ่ะงั้นไปตั้งแต่ตีห้าก็ได้ โอ๊ยง่วงมากเลย ไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวก็ขอ ส่องหน้าตัวเอง น่ารักจังเลยแปลงร่างเป็นฮีโร่ โอ้โหแปลงร่างจนถึงเสร็จเลย จืบๆจะไม่ค่อยยาก ตีห้าแล้ว พี่ยังไม่ตื่นอีกโอ้ยพี่ยูเนี่ยชักช้าพี่ยูรีบตื่นนี่มันตีห้าแล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนสาย อ่าวันนี้ต้องไปซ้อมมวยกับตัวเองแล้วนะ เออไปกินกับข้าวรอก็ได้ อืมอีกสิบนาทีไม่สิบไม่สิบมาแล้วเร็วๆรีบไปอาบน้ำอืมอะไรนะ อืม คุณพ่อคะ ทำอะไรอยู่คะ เออไม่ต้องถูกกวาดบ้านก็ได้นะคะโอ้ไม่เป็นไรหรอกจ้ะลูก ค่ะเก็บแล้วก็ไปกินข้าวเถอะค่ะ อืมก็ยังดีนะ คุณแม่ค่ะไปกินข้าวได้แล้วค่ะ โห รอพี่ตั้งนานกว่าพี่จะตื่นเลย เอามันตีห้าแล้ว นาฬิกาทำไมไม่ปลุกสักที เอ้า ทุกคนเขามากินข้าวกันหมดแล้วนะเนี่ย ลืมไปวันนี้วันอะไรวันนี้วันศุกร์แล้วพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ อืม รีบอาบน้ำก่อนดีกว่า อืม ใกล้จะอาบเสร็จแล้ว ก็จะอาบน้ำเสร็จ จะไปเปลี่ยนชุดดีกว่า วันนี้ วัน ศุกร์ ก็ต้องใส่ชุดนักเรียน อืม นี่ทุกคนมาเรามากินข้าววันนี้กินกับไก่เมื่อวานเออ คุณย่าเขาเอามาฝาก อืม พี่เราจะเจ็ดโมงแล้ว โอ้โหไก่ชาวเออไก่ปลูกกับคุณย่านี่อร่อยอร่อย อืมพี่ไปเร็วๆวันนี้เราก็จะได้อุ้ยพี่เดี๋ยวหนูอุ้มมา อืมวันนี้กับข้าวอร่อยอร่อย มานี่มา เดี๋ยววันนี้ก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้นะเราก็จะ ไป เออไปอะไรนะ ไปโรงเรียนแล้วทีนี้เราก็จะตั้งใจเรียนสมกับคุณพ่อกับคุณแม่ที่จ่ายตังค์ให้เราไม่ได้จ่ายจ่ายตังค์ให้คนอื่น เราจะต้องสอบเกรดสี่ได้ทุกวิชานะคะ เดี๋ยวดูรถก่อนถ้าเกิดขับไปเลยเดี๋ยวมัน โอ้โห ไป วันนี้ได้ข่าวว่าครูใหญ่เขาจะมายืนหน้าประตูถ้าเกิด ถ้าเกิดครูใหญ่รู้ตัวว่าใครขับมาจะแห่ เพราะอันนี้โรงเรียนเราใกล้จัดวันฮาโลวีนกันแล้วเย่เย่เย่ใกล้จัดแล้ว โอ้โห เราเล่นเราเล่นครูใหญ่เออครูทุกคนเขาบอกมาบอกว่า ให้ครูใหญ่ไปตั้งแต่เช้าที่นี้ใกล้วันสงกรานต์แล้วไง วันนี้ก็วันสงกรานต์เมื่อวานวันสงกรานต์แต่ว่าวันนี้เรามาทำสงกรานต์ย้อนหลัง ก็ไม่คงไม่เป็นไรหรอกมั้งไปสาดน้ำ สนุกมากเลย ดีมากเลยวันนี้แต่ นั้น ครูใหญ่ครูใหญ่จะสาดน้ำ ไอ้รถคันไหนมาคนนั้นโดนสาดแน่นอนไม่เคย โอ้ครูใหญ่ใจร้ายอ่ะก็วันนี้มัน สงกรานต์ย้อนหลังไม่เป็นไรหรอกฉันก็มาเล่นย้อนหลังนี่แหละ แล้วแล้วฉันก็จะล็อกประตูห้องอันนี้เหมือนกัน ห้องวิเศษใครก็ไม่สามารถเข้าได้ นี่ เอ้า เจนนี่ เอ้าฟีฟ่า ว่ายังไงฉันจะไปเรียนดนตรี อ๋อนี่เรียนดนตรีเหรอใช่แล้ว นี่พวกนายรีบไปซ้อมนะถ้าเกิดพวกนายรีบไม่ซ้อมอืมฉันจะไม่แบ่งขนมด้วย อ้าวแล้วทำไมหนูจะต้องเดินกลับมาหาพี่เหมือนเดิมเนี่ย อ่ะ พี่อยู่นะพี่อยู่ รีบไปเลยไม่งั้นฉันไม่แบ่งขนมแน่ เห็นไหมเข้าไปกันหมดแล้วโอ้โหใจร้ายขนาดนี้ไม่ทุบหัวกันเลยล่ะ อืม ทำไมถึงต้นกล้าเขายังไม่ด่าฉันเลยใช่ไหมต้นกล้าใช่แล้วแหละ เดี๋ยวฉันก็คงจะต้องไปซ้อมครูขาไปซ้อมก่อนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกที่ฉันจะต้องไปซ้อม สวัสดีนะทุกคนฉันชื่อ พอเพียงเป็นเด็กมาจาก โนนลำเตา และหลังจากทีนี้ฉันเพิ่งมา เรียนว่ายน้ำและพี่ยูของฉันซ้อมมวยส่วนฉันซ้อมว่ายน้ำมาตั้งแต่ใหม่ๆพี่ยูก็มาใหม่ๆเหมือนกับที่ฉันไปสอบเข้าพ่อแม่จ่ายตังค์ให้ฉันแพง ฉันก็ต้องเรียนอยู่เหมือนเดิม เพราะให้คุ้มค่ากับที่แม่จ่ายตังค์ให้เรานะคะทุกคน มีนักเรียนอะไรอะไร นี่พวกเธอดูแลให้มันดีๆหน่อยสิ นี่อ่ะเข้าใจไหม โหครู นักเรียนมานั่งพัก นี่พวกนายนะซ้อมให้มันดีๆโอ้ย พูดเบาๆหน่อยสิ พี่ยูนะคะเป็นครู เออเป็นเป็นนักเรียนต่อยมวยส่วนพอเพียงนะคะจะเป็นเออ จะเป็นเออที่เออเรียนว่ายน้ำแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่มาใหม่ของวันนี้เพราะไม่ค่อยว่ายน้ำถนัดเท่าไหร่ อืมคนนั้นเขาเป็นอะไรนะโอ้น่าสงสารจังเลยไม่ยอมเข้าห้องเรียนซะด้วย นี่ พอเพียงใช่ไหม ใช่แล้วฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ฉันก็ต้องไปซ้อมเหมือนเดิมให้คุ้มค่ากับพ่อแม่ที่ ให้เรามานะคะยังไงก็ต้องสู้เหมือนเดิมเราจะต้องไปโรงเรียนไม่เคยหยุดนะ อืมไหนมองใครล่ะเนี่ย นี่พวกนายทำไมไม่ไหนพ่อเพียงจะมานี่ตอนนี้มันเจ็ดโมงเช้า ใช่ใช่ใช่โอ้ยเมื่อไหร่นักเรียนจะมาล่ะเนี่ย นี่เข้ามากันนี่นายพอเพียง ว่ายังไงฉันไม่ใช่เป็นผู้หญิงฉันไม่ใช่ผู้ชายซะหน่อย นี่ รีบเปลี่ยนชุดไปว่ายน้ำดีกว่า รีบไปว่านี่สวัสดีค่ะคุณครูสวัสดีจ้าเดี๋ยววันนี้ก็ลงไปซ้อมกับอัญชันนะ
ไปเช็ดทำยาไทยมาเบิ่งกันน่ะ
ค่ะคุณครู
ให้หาหาจะเอาไปเสียงไว้ใส่เอาเบิ่งกันน่ะ
มานี่เลยอัญชันมางั้นฉันจะโชว์สเต็ปว่ายน้ำนะได้เลยเดี๋ยวฉันสอน
เบิ่ง เบิ่งกันน่ะอยู่ซื่อๆไป เบิ่งกันน่ะมันบ่แม่นหรอกครับให้มือคืนมือเช้ามันคือไข่โอลีเนาะ
เธอก็คงว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่มั้ง ก็ใช่แล้วไงฉันว่ายน้ำไม่ค่อยเก่งอ่ะ
เบิ่งกันน่ะ
โอเคอย่างแรกนะเราจะต้องทำท่านี้ออกมาก่อนนะ
มันสงสัย
จึ๊บจึ๊บ นิดนึง เอาไปก่อนนะเดี๋ยวฉันทำให้ดูไปเลยนี่นี่นี่แบบท่าว่ายน้ำแบบนี้ไอ้นี่ก็กระโดดไปเลยนี่ทีนี้เราก็จะลงมาใต้น้ำและทีนี้ก็เราก็รีบว่ายน้ำเลยนะ
เบิ่งกันน่ะเบิ่งท่านนี่ เตรียมเตรียมเตรียม
โอเคได้เลยแบบนี้ใช่ไหม
เตรียม ถ้าเราไปเดี๋ยว
อืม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 ใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้วนี่พวกเธอ
ไปเราไปขาแม่
นี่เธอดำน้ำลงมาหาฉันสิ เธอกลัวอะไรล่ะ ฉันไม่ได้กลัวอะไรหรอกแต่ฉันแต่ฉันกลัว ฉันจมน้ำ ฉันไม่เคย ว่ายน้ำมาขนาดนี้อะ โห อ่างเล็กๆแค่นี้อะกลัวแล้วเหรอ โห ก็คนมันกลัวนี่ อ่าอ่า อุ๊ย ตังใคร ตังครูเองจากครูทำหล่นเดี๋ยวครูก็ขึ้นไปเก็บ โอ้ยนั้น นี่เธอลงมา ลงมาเลย ไม่ต้องกลัวหรอก ใกล้เสร็จแล้ว นี่พวกนายล่ะเราไปพักก่อนดีกว่า